สวัสดีค่ะ Big MaMa ค่ะ วันนี้เรามาทำนี่ค่ะ อุ่นขนมจีบค่ะ นี่นะคะ ออกมาจากช่องฟรีซเลยนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ที่เรากินเหลือหรือว่าเราซื้อมาแล้วยังไม่ได้ทานนะคะไปแช่ในช่องฟรีซใช่ไหมคะ ออกมาก็เป็นแบบนี้เลยน้ำแข็งนะคะ ไม่ต้องรอละลาย ลงกระทะเลยค่ะ ไม่ต้องใส่อะไรทั้งสิ้นนะคะ น้ำมันอะไรก็ไม่ต้องใส่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะอีกทีหนึ่ง นี่ค่ะ ละลายนะคะน้ำแข็งที่เมื่อกี้เราเห็นนี่ละลายแล้วนะคะ แล้วก็เบาไฟค่ะ เบาไฟลงให้เหลือปานกลางนะคะ นี่ค่ะ ใจเย็นๆนะคะ ทำไป ให้เขา เนี่ย มีความเกรียมนิดๆค่ะ รสชาติมันจะ ไม่เหมือนเราไปอุ่นในไมโครเวฟ ไม่เหมือนเราเอาไปต้มใช่ไหมคะเนี่ย ความ สดของเขาอะไรยังไง รสชาติก็จะอยู่ในนี้ค่ะ แต่เราต้องใจเย็นๆค่อยๆเคี่ยวเข้าไปเนี่ยค่ะ หน้ากระทะเนี่ยใจเย็นๆไฟเบาๆเนี่ยค่ะ เดี๋ยวมันจะพอมันนิ่มนะคะละลายน้ำแข็งละลายหมดแล้วก็ใช้ได้แล้วค่ะ กินกับซอสพริกนะคะ ซอสพริกนี่ก็เอาไปบี้กับ พริกขี้หนู พริกขี้หนูแล้วก็โรยน้ำตาลนิดนึงค่ะ สุดยอดเลย นี่ค่ะ กระดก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  แล้วเนื้อมันจะหนึบๆนะคะ ถ้าเราไปอุ่น ซึ้งหรือว่าอุ่นไมโครเวฟเนี่ยมันไม่อร่อยอย่างนี้ อันนี้มันจะเนื้อมันจะหนึบๆ อร่อยค่ะ ลองดูนะคะเพื่อนๆเยี่ยมค่ะ การอุ่นขนมจีบ บ๊ายบาย